คือเดือนมกราจะหมดแล้วนะ แล้วแป๊บเดียวอ่านข่าวไปอ่านข่าวมาอ้าว สุดสัปดาห์นี้จะเลือกกันแล้วนายกอบจนะคุณเอาโค้งสุดท้ายว่ายังไงกันบ้างล่ะเอาวันนี้เริ่มต้นเรื่องจากนักข่าวตั้งข้อสังเกตว่าไม่เห็นคุณอนุทินชาญวีรกูลในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยไปร่วมยืนแถลงข่าวกับนายกรัฐมนตรีหลังจากการประชุมครม.โอ้โหนักข่าวก็ละเอียดละเอียดเนาะไม่ไปยืนก็เป็นข่าวแล้วเนี่ยเอาทำไมไม่ไปยืนล่ะท่านปกติหลังจากการประชุมครม.เวลานายกท่านยืนอยู่อ่ะโอ้รัฐมนตรีก็จะยืนกันข้างหลังเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยเอาวันนี้นับไปนับมาเอ๊ะทำไมไม่มีท่านรองคนหนึ่งนะท่านรองนายกอนุทินเนี่ย เลยไปถามคุณอนุทินว่ามันเกิดจากบรรยากาศในการหาเสียง นายกอบจ.ที่ภาคอีสานหรือเปล่าที่ก็ต้องยอมรับว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อไทยเขาก็กินที่ของ ภูมิใจไทยไปเยอะเหมือนกันนะ คุณอนุทินก็บอกว่าวันนี้วันเดียวเพราะว่าเสียงไม่มีอ่ะ ก็กลับมาจากเชียงใหม่เนี่ยไปประชุมหารือผู้ว่า17จังหวัดในการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 อันนี้ก็สลับกันคุณทักษิณก็ไปศรีสะเกษใช่ไหมคุณอนุทินก็เลยงั้นไปเชียงใหม่ดีกว่า สนุกดีอ้าวยืนยันว่าการเลือกตั้งนายกอบจ.ไม่ทำให้พรรคร่วมรัฐบาลระส่ำหรอกเพราะว่าแข่งกันทำงานนะส่วนที่อดีตนายกขึ้นเวทีปราศัยเอาวาทกรรมนี้ขึ้นไปอีกแล้วคือไล่หนูตีงูเห่าเนี่ยเอามาพูดซ้ำเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณอนุทินกล่าวติดตลกบอกว่า ก็ถ้าไล่ก็ไล่มาอยู่ตึกบัญชาการหนึ่งทำเนียบรัฐบาลก็แล้วกันลองฟังดูฮะ
ไหมคะ
สู้ที่ไหน เมียเวลงไป
ก็ทักษิณประกาศไล่หนูตีงูที่ศรีสะเกษตรงนี้ค่ะ
ช่วยท้องถิ่น ผมไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรเลยไล่หนูเลยนะ
ไล่หนูตี
ไล่หนูตีงูเห่าไอ้นั่นมันคำดำสมัยหมอชลน่านเนี่ยเหรอ
ค่ะ
คุณทักษิณก็ไปพูดซ้ำนะครับ
พูดบนเวทีปราศัยด้วย
ไปพูดซ้ำแต่ข้อเท็จจริงก็ยังร่วมรัฐบาลอยู่
ไล่ไปอยู่ตึกบัญชาการทำเนียบรัฐบาล
เสียงไม่มีมีคะแนนมีไหม
ฮะ
เสียงหายโค้งสุดท้ายเสียงหายเหรอ
เสียงไม่มีแต่คะแนนมี
<laughs> แข่งขันกันมันเรื่องปกติ เราแข่งขันกัน รับใช้ประชาชนเรื่องนี้คุยกันหลายที่แล้ว
ค่ะ
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาเอ๊ะเสียงแหบนี่คือไปเจอฝุ่น PM 2.5 ที่เชียงใหม่หรือเปล่าเนี่ยหรือว่าไปทำอะไรมานะฮะ ไล่มาอยู่ตึกบัญชาการหนึ่งทำเนียบรัฐบาลด้วยก็ต้องไล่เข้ามาเป็นรองนายกเหรอเนี่ย <laughs> ถ้าไล่เข้ามาที่เนี่ย ถ้าไล่แล้วไม่ใช่เนี่ยถ้าไล่เข้ามาแล้วเป็นตำแหน่งในการบริหารเนี่ยก็ เราอาจจะคิดไปเป็นตำแหน่งอื่นๆก็ได้นะไม่ได้คิดเป็นตำแหน่งรัฐมนตรีเอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าจะไม่ให้ชิงทะเลาะกันมากๆอะเนาะ <laughs> อย่าไม่อยาก ให้ทะเลาะกันมากๆนะครับ <laughs> ไม่อยากเท่าไหร่นะครับ ไปไงต่อดีเนี่ย นะคราวนี้ไปถามนายกหน่อยนะครับว่านายกรัฐมนตรีท่านจะว่ายังไงบ้างก็บอกว่าไม่กังวลหรอกช่วงโค้งสุดท้ายเลือกนายกอบจเนี่ยเชื่อว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ดูแลดีอยู่แล้วแล้วก็ยอมรับว่างงอยู่เหมือนกันน่ะเวลาคุณทักษิณหาเสียงที่ไรดุเดือดทุกทีแต่ว่าตัวจริงนี่ใจดีมาก เอาแหมก็คนละโหมดกันเนาะโหมดหาเสียงกับโหมดอยู่บ้านจะมาเป็นโหมดเดียวกันก็ไม่ได้ ไม่งั้นก็โอ้โหตายเลยอ่ะ อยู่บ้านถ้าเป็นโหมดเดียวกับบนเวทีเนาะ ข้าวเช้าพร้อมหรือยังพี่น้อง <laughs> ก็ไม่ใช่นะคือคนเราก็ต้องมีหลายโหมดนะท่านนะฮะจะเป็นโหมดเดียวกันก็คือไม่ไหวเลยอ่ะจะเลี้ยงหลานหลานเป็นยังไงบ้างมันก็ไม่ได้นะฮะส่วนการหาเสียงระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทย ท่านนายกก็บอกว่าเรื่องนี้เหมือนกีฬานะใครส่งทีมไหนก็ต้องการให้ทีมตัวเองชนะอยู่แล้วแต่ไม่จำเป็นว่าเมื่อจบกีฬาแล้วจะต้องโกรธกันหรือว่าเกลียดกันเพราะว่าส่วนตัวเองก็ไม่ได้เกลียดใครทุกพรรคก็มีสิทธิ์ที่จะส่งผู้สมัครแล้วก็ทุกคนก็เต็มที่กับการหาเสียงโอเค ท่อนนี้ทำได้ดีแม้การลงเลือกแข่งเลือกตั้งท้องถิ่นจะเป็นคนละพรรคกันเนี่ยแต่เราเป็นรัฐบาลเดียวกันก็ต้องร่วมมือกัน 100% เพื่อที่จะผลักดันนโยบายต่างๆให้สำเร็จฟังท่านนายกครับ
ผู้ช่วยหาเสียงของดิฉันดุเดือดพอสมควรใช่ไหมคะเนาะตัวจริงก็ใจดีจะตายแล้วหาเสียงให้ได้ดุเดือดทุกทีเลยงงเหมือนกัน การลงแข่งเลือกตั้งก็คือการกีฬาเหมือนการกีฬาเลยใครส่งทีมไหนก็เชียร์ทีมตัวเองให้ชนะไม่จำเป็นว่าจบจากการกีฬาต้องโกรธกันเกลียดกันอย่างการเมืองเนี่ยไม่ชอบเกลียดใครเนาะคืออย่างการเมืองเนี้ยเราสู้ด้วยประเด็นเราก็สู้ด้วยประเด็นออกจากห้องก็นั่งทานข้าวกันเหมือนเดิมนี่แหละค่ะก็อย่ามองการเมืองให้เป็นว่าเราจะต้องแบบมองหน้ากันไม่ได้เลยนะคะจริงหาเสียงทุกคนส่งมีทุกคนมีสิทธิ์ที่จะส่งพรรคทุกพรรคมีสิทธิ์ที่จะส่งแล้วก็เต็มที่กับการหาเสียงเท่านั้นเองดิฉันว่าไม่ต้องงงนะคะเพราะว่าเราเป็นคนละพรรคกันอยู่แล้วอะค่ะแต่เราคือรัฐบาลเดียวกันงงไหมไม่ต้องงงนะคะเพราะเราเป็นรัฐบาลหลายพรรคนั่นเองขอบคุณ
งงไหม ไม่งงนะฮะไปต่อขณะที่คุณทักษิณชินวัตรนั้นมีกำหนดขึ้นเวทีปราศัยช่วยหาเสียงเลือกตั้งโค้งสุดท้าย <laughs> โค้งสุดท้ายจริงๆแล้วนะฮะมันมีกฎหมายควบคุมอยู่นะว่าถึงได้ถึงวันไหนกี่ชั่วโมงอะไรแบบนี้นะครับไปไหนล่ะคราวนี้ก็ต้องไปที่เชียงรายไปยึดหัวหาดให้ได้คุณทักษิณก็จะวนอยู่แถวแถว ภาคเหนือลงมาแล้วก็ภาคอีสานจะมีแวบๆลงมาอีสานตอนใต้บ้างไม่กี่จังหวัดนะฮะ จากเชียงรายก็จะไปเชียงใหม่แล้วก็ลำพูนก็ประมาณนี้นะครับระหว่าง 29 ถึง 30 มกราคมนี้ตำรวจภูธรภาค 5 ซึ่งดูพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนะครับก็จะวางมาตรการในการรักษาความปลอดภัยเข้มข้นเห็นว่าไปครั้งล่าสุดนี่โอ้โหตำรวจไปกันที200 นายป้องกันเหตุวุ่นวายซ้ำแล้วก็ที่ปาอะไรขึ้นมาบนเวทีน่ะนั่นน่ะเดือดร้อนตำรวจเลยไปเดินทางกันโอ้โห200 กว่านาย พลตำรวจโทกฤษฎาพลยี่สาครครับเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ก็บอกว่าไม่เฉพาะเวทีหาเสียงคุณทักษิณนะทุกเวทีทุกพรรคการเมืองจะต้องไม่ให้เกิดความรุนแรงขึ้นเด็ดขาดรวมถึงกำชับให้ชุดส่งขออภัยชุดสืบสวนหาข่าวเนี่ยตรวจสอบการกระทำความผิดทั้งการซื้อสิทธิ์ขายเสียง มีการทำลายป้ายมีการเคลื่อนไหวของผู้มีอิทธิพลและบรรดาซุ้มมือปืนทั้งหลายที่อยู่ในจังหวัดต่างๆนะฮะ แล้วก็การกระทำความผิดอื่นๆตามกฎหมายเลือกตั้ง ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็สมาชิกองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่น แล้วก็จะมีล่าสุดเกิดเหตุคดีทำลายป้ายหาเสียงกันแล้ว2คดีด้วยกันที่พื้นที่พะเยาแล้วก็ลำปางทั้ง2รายก็เป็นเด็กและเยาวชนอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะเรียกมาตักเตือนเท่านั้นไม่ได้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ทำกันเป็นความคึกคะนองเท่านั้นครับส่วนในวันเลือกตั้งก็เป็นหน้าที่ของตำรวจอยู่แล้วที่กกต.จะต้องส่งคำร้องมาไม่ใช่ส่งคำร้องมันเป็นอะไรที่ต้องทำกันอยู่แล้วทุกครั้งตำรวจก็ต้องไปเป็นคือส่วนหนึ่งของ คนที่ดูแลความปลอดภัยในหน่วยเลือกตั้งอันนี้ก็เป็นเรื่องปัจจุบันไม่ใช่เรื่องปัจจุบันเรื่องที่เป็นประเพณีแต่ปฏิบัติกันมาเนิ่นนานแม้ว่าจะมีคำสั่งไม่มีคำสั่งมายังไงก็ต้องร่วมมือกันในวันเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นระดับใดก็ตามนะครับคุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News